เอาไปคือไปเทิงมาดิ
เขา
เฮ้ยทุกคน
เอามาใส่เด้เขาจะมาประกอบเด้
โอ้
โอ้ข้างในมันจะขี่ไก่
อยู่นี่กา นาเรอสิลาว ตอนนี้เขาก็ลองเขาเบิ่งของนี่คืออลังการเถอะวะ
มันสิแลนส้นหรือบ่ เอาจับซอยจับกล้องนะ
อ่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ย่างมีบนขั้วแต่ว่า
เฮากะมาอยู่บ้านหางเนาะตอนแรกเฮาสิเฮ็ดซะ กับการอ่าสำรวจเบิ่งว่ามันเป็นจะได้นะตอนกลางคืนนะ ว่าสิเห็นหยังแหน่ สิลองไปลุยเบิ่งเนาะกลางคืนนี่ตอนค่ำๆเนาะทุกคนเลย นี่เฮากะ มากับทีมงานหลายคนเนาะคันมา คนเดียวสองคนนี่เฮาสิบ่กล้าขึ้นนะนะ มึงแม่พุ่น เสียวอึ้งถึงเสียวนี่จะเป็นน้องนะทุกคนเนาะ นี่จะได้เบาเค้กแค่ยัง
แรกไล่ผู้สาวเด้เพิ่นได้เบอร์ผู้สาวมาคือ
เออ
สาวผู้สาวแม่ห่างครับ
โอ้มักรักแน่นอนเนาะ
โอ้ยสเปกกูแหล้ว
คักเบิดใจ นี่เฮากะ สิพาเบิ่ง อยู่นี่จะเป็นภูเขาทองบ้านเขาเองเนาะทุกคนเนาะ มีต้นมะเขือใหญ่อยู่เทิงสามต้นเรียนกัน นี่ก็จะเป็นอ่าบอนไดเนาะ ปั่นน้ำปั่นไฟ น้องไงตัวนี้เขาเฮ็ดบอลทรงเหือตอนวังเขายังอยู่วันนี้เนาะ วันนี้จะเป็นสันเดียวเนาะ แต่เฮาสิบ่เข้าเบิ่งเนาะเฮาสิย่างอ้อมบริเวณแถวนี้ก่อน โอ้สายไฟนี่ กลัวเนี่ยไปมัดนั่นมันนี่นี่ เออ นี่สองสันเนาะทุกคนว่าใหญ่ คันว่าได้เฮือนหลังเดียวนี่โอ้ย เป็นเศรษฐีหนึ่งคือกันได้นี่ ราคาเป็นประมูลประมันประมูลแล้วนี่ หลายล้านบาทเติบแล้วนี่รวมแล้วนี่ รวมถึงที่ดินแล้วก็อยู่นี่นี่คันเขาบ่ม้างออกได้แฮ่งขนาด ความใหญ่ เฮ้ย อิหยังทุกคนนั่น แฮ่ เด็กอันนี้ดังเนาะทุกคนเนาะบอลเขาใส่ถุงใส่นั่นใส่นี่ นี่ก็คือสิเป็นเกราะป้องกันโตเขาสงครามมาทุกคนเนาะ เกราะป้องกันเขาเฮ็ด <laughs> นี่ภาษาจีนกะ ซุ่งชิงยิงฉังดงชัย <laughs> ภาษาลาวกะ ยูนอ พีผู้
มันพัดลมกูพัดเลย
โอ้มันผัดแล้วพอมันอันนั้นเด้มันพิน อันนี้ลมมันถือใส่ปะนั่น นี่ตัวที่หนึ่งนะทุกคนเนาะ สนุตัวนี้ฟองฟองน้ำตัวนี้นะ
อืม
มันอยู่จังสี
โอ้
มันเป็นจังสีเบิร์ดนี่ ต่อกันจังสี นี่นะแต่มันก็เป็น
มันแมนอยู่บ่
มันก็เป็นเล็กอันนั้นเออเล็กแบบนั้นแล้วมันห้องไปเบื้องนี้
เขาหมางเมิดเนาะ
แล้วก็อยู่เบื้องหน้าอีก
เออ
มันก็
เพชรอีสาน
ฮะ
มันนะ
เล็กอ่ะนี่นี่เล็กตัวนี่เด้นี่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 ตัวเป็นห้องนี่นี่
อืม
เล็กกับแผ่นใหญ่นี่ มันอยู่นอกจังสีนะ
อืม
ทางในมันเป็นสโน่เป็นอ่าฟองน้ำ
อืม
อืม
บัดมาทีนี้เขามาเอาเล็กตัวนั้นไปขายเพื่อจะไปไปทำเงินต่อไป
หมดเลยเนาะ
เขาหมางเอาเมิดแต่ในมือนั้นเนาะ
เออ
เบิร์ดได้ของนั้นยังเห็นอยู่ไหมอันนี้เล็กขาดนะเนาะ นี่นี่นี่ บ่เกินอีกบ่โดนนี่
เฮ้ย ตัวนี้เอาไปเฮ็ดเหือก็ได้นี่
อืม
ได้ได้มันลอยได้
อันแล้วเขาว่าวางแผนกันว่า สิมา
อืม
อันนั้นอยู่เนาะนอกนี้เนาะโอ้เขาเล่นเกมคือไมเป็นเนสได้มาจากนี่
เออ เอาไปเฮ็ดเหือก็ได้ได้นี่
เห็นว่าคลิปใหม่ฮะ
เออ
เออ อันนี้ก็ไอเดียในไอเดียทุกคนตัวนี้มันก็
นี่ เขาว่าเอาเขาเอาเครื่อง <laughs> นั้นนะ ตัวไหนมาใส่กันว่าไฟฉี่ทนกว่ากันแล้วตี
เออ
เออ
กันในน้ำอีกโอ้
เอออันนี้ก็ได้
ไมเมเนสระวังเนี่ย
ตีกันได้หนาไม่ว่าเลย
อืม
มันบอก
มัน
มีแต่ว่าเอามัดมัดให้มันหลายๆสั่นแล้วเฮ็ดเฮ็ดให้มันใหญ่ๆให้มันหับน้ำหนักก็ได้มันก็ได้
เล่นเกม เออ เห็นเบสโน่โอ้ยซ้ำที่ใส่เนี่ย
เออ
ย่างนะตัว
คิวเว้ยโคตรคิว ไม่เหนียว
เหม็นเหนียวง่วง
เพราะมันกินมันจะสีอะไรเอาไป
ถ้าถ้าถ้ามันโคตรโหดแล้วก็จุดตรงนั้นยัง ยังมีอีกจุดหนึ่งเนาะ อันนั้นแหละมันจะเป็นจุด
เฮ้ยมันรู้ใส่นะ
จุดจุดเอ่อจุดท้าย จุดสุดท้ายเนาะ ไปเอายังยังไปเบิ่งจุดกัน
ไปลุย
ยังลุยเบิ่งกัน ไปทาง
คันเขาไปตัด
ทางคือลงกับเห็นเนาะเห็นมันมีน้ำทางมีน้ำ
คันเขาตัดเล็กตัวนี้ก็เป็นเงินหลายล้านกีบเติบแล้วนี่ทุกคนเลย
น้ำแต่ก่อนเขาก็อันจุดจุดเขาก็สิได้แล้วกัน คือการ
มันบ่ฮอดเวลานะ
นี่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 
มีการประพุเนาะ
ของแท้นี่ข้อเลขเนี่ย
อันนี้
ขอเหล็กเราก็บ่ให้ดอกเพราะว่า
นี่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 
มีหางต่อนี่
นี่นี่
พิซิตยาด้วยเว้ย
นี่นี่นี่
อย่าอย่าอย่า
ผู้ใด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 พุ่นพุ่น
นี่นี่นี่
เออแม่นแหละแม่นแหละแม่น
ผู้ใดผู้ใด
นี่
เออ
แหละตอนนั้นแม่นอยู่
โอ้กุหลาบแดงนี่
นี่ ไอ้ดอกงามเลยนี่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 
เออ
ครับ
นี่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 
เออ
โอ้ย
นี่นี่
เอาเว้ย
ดอกที่สองเนี่ย
<laughs> กุหลาบกุหลาบ
เออนั่นตอนนั้นคือคือ
เรื่อง งามงามนี่นี่หอมอืม
เออ
หอม
หอมมาดิ
หอมขาด
ครับ
อย่าอย่าอย่านะมันมาจักแขวน
เดี๋ยวจะย่างย่างไปเบิ่งข้างเนาะ
มันมาทันกาเป็น
ในโกดังตัวนี้ มันสิเป็นอะไร
โอ้ย มองมองมองนี่มองมองมอง มองมองเจ้าก็ได้แต่มองแหละเจ้าบ่ได้มันดอก
เฮ้ย อันนี้งอกนี่งอกนี่งอกนี่งอก
นี่เธอเฮ็ดท่อปืนหนานี่เธอนี่ คักนี่ ท่ออันนั้น ท่อน้ำมึงนี่
อ๋อบ่ได้มาปล่อยงอก
นี่นะเดี๋ยวห้องสตูดิโอเนี่ยคักขนาดนี้
นี่โมนี่
จุกรู
โอ้นี่ลงซื้อนี่ ดูหมอเก็บไว้หมอ
อยู่นี่เขากระดังไฟอ่าหากินหาปูหาปลาเนาะ
โอ้ยังงามเว้ย
ยังงามนั่นบ่มีปลอมเออมันบ่มีกลัว
นี่
โอ้มองหาได้นี่
อืม
ดีเลยโอ้หมดใส่
มองสี่เว้ย มองสี่
นี่เนาะทุกคนเนาะโอ้ยอยู่ในมีแต่ขี้งัวทุกคนเลย เก็บเอาไป ไปใส่อ่า เก็บเอาไปใส่ผักกระไดเนาะทุกคนเนาะเก็บใส่กระเพาะกระไดเนาะ ยังดีนะ มีกำแพงกำแพงเล็ก นี่ก็เป็นบอลล้างมือเขานี่ เรียบร้อย หาย ในอนาคตยังเหลือแต่ปูน <laughs> ยังเหลือแต่ปูนในอนาคตนี่ โอ้ปลากระป๋องจีนนี่นี่เนาะนี่ โอ้คักขนาดนี้ ปลากระป๋องจีนนี่เตอ ยันเนาะ อยู่ไหนนี่ก็เม่นอัพเม่นเอา <laughs> โอ้ยันวะฮะ โอ้ยันจีน ลองยันไหมมั้งฮะ <laughs> ดราม่าอีกหน่อย <laughs> ยันจีนนะทุกคนเนาะหน้ายัน เออยันจีน สบายเป็นยันแบบบ่ต้องใส่ข้อมูลแห้งอย่างไรดวง ดีขี้งูอ่ะเนาะ มามามาจีแจพี่
โคตรเนาะกินบ่อยากเมาทุกคน
นี่ภาษาจีนนี่ จะเขียนว่าจะได้เออเสียลองอ่านเด้อทุกคนเด้อมาเด้อตัวนี้เขาอ่านว่า อีเสีย
อืม
<laughs> ตัวนี้เลยชูชัน
เบื้องนี้เด้อ
แล้วก็ตัวนี้ก็ เชื่อได้เชื่อได้ ตัวนี้ชูราดูลาซีลูเออ้
โอ
เอาตัวนี้ก็
จบนอกนี่จบนอกเด้อ
คือกันบ่ คือกันโอ้คือกันตัวนี้
บ่คือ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 
มันคือเนาะ
เออ
ตัวนี้ก็จะเป็นอ่า ลูลูลาลานะทุกคนเนาะลองลองแรงแรง
รู้รู้แล้ว
ตุงตงตุงลังตุง
ตรงตรงหลัง
<laughs> โอ๊ยอ่านไม่เป็นอะทุกคน เรายังมาเห็นนี่วะ
โอ้ครับเลย
มันเป็นแก้วเนาะเป็นยาง
ยางวะ
เป็นยางไป เขา
โอ้
ตัดเขาตัดไปอันนั้นเทเลนออะไรเข้ามาใส่กัน
จบนอก ผู้อ่านภาษาจีนก็จบนอกนะ
อืม
จบนอกระบบ
<laughs> เจ้าหนักระเบิดโอ้ยคอยเฮียนอันนั้นมาเออ ไปเฮียนแปลงรถมา
ต่างกัน
โอ้เบอร์นี่ก็คักได้นี่
ต่าง
มาเห็ดบอลแคมป์นี่เนาะ
ป้า ก็ได้มานั่งนั่งดมขี่ซิ่วๆนี่ ป้าครับ
ผู้นี้เขาตึกเวทพูดพูดพูด เขาตึกเวท
มีคนเข้ามาสุดเดียว เข้ามาติด
ป่านี่มีแต่ตัวใหญ่เข้าบ่ได้นี่ ป่าอยู่นี่
อันนี้แม่นตึกทำอิฐเนาะผู้ฝ่ายแม่นมาถ่ายให้ทุกคนมาเบิ่งเนาะ แต่มันสิมีแบบโคโคนี่แล้วก็ ยิ่งเป็นตึกอยู่ทางในสองชั้นสองชั้น
แต่ว่าตอนแรกเขาสีขาวตอนนั้น
แต่ว่าแพนของเฮาอะแม่นก็คือตอนแรก ตอนนั้นเวียนแต่ที่เฮาบ่ก็สิย่างเลาะเบิ่ง แล้วก็ย่างเลาะถ่ายให้ทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศกัน ว่ามันโคตรมันสิเสียวส่ำใด
อืม
แล้วก็
ตี
เขาว่าเช้าเมื่อแล้วเขาลืม
บ่แม่นเขาเริ่ม
แตกหมด
ตื่น
เฮ้ยทุกคน
เอามาใส่เด้เขาจะมาประกอบเด้
เขาตื่น
โอ้
โอ้ข้างในมันจะขี่ไก่
ขี่ข้วย
อยู่นี่กะ นาเรอสิลาว
นางเหอสินสาว
<laughs> มาเขาอ่านอ่านแบบภาษาจีนแบบภาษาเสียงเลย
บ่แม่นนางนะหนอ
นางเหอสินสาว
ไปเฮาขึ้นคนละเบื่อไปเฮา เฮากะสิลองขึ้นเบิ่งเนาะคนเนาะ หุ้ย
โอ้ย ตกใจเบิด เบอ
โอ้ยบอกกี้ก็เป็นคนนำพาเนาะคนเนาะ ฮันจะน่าตรวจสอบทั้งรุมก่อนเนาะ
คือแม่งกระเบื่อตายวะ
โอ้ไม่กระเบื่อ
ผีเสื้อตาย
โอ้ยังมีบัสอยู่ทุกคนนี่ น่าจะบ่โดนเนาะทุกคนเนาะยังมีคนอยู่เนาะภาษาจีนนี่อู้
ใจเอ้า
โอ้ไผทุกคนหั่นคือยางหลายคนแท้คุณ ไปเฮามาลุยห้องนี้ก่อน
มันยังวะนี่
มันมันแนวเก็บขนมเขา เฮ้ยนี่ทุกคน
กูแค่ขาดป่ะเนี่ย
เสือกไงนี่ เออแนวตัวเขาเซตีนเลย
โอ้แม่นแล้วนี่
<laughs> เฮ้ย
ใคร
ไป
ใครวะ
ไปวะคือกันนี่
เงาตัวเองโอ้ตกใจเงาตัวเอง
โอ้ นี่ทุกคนเนาะเขาก็มาเบิ่งนะ เฮ้ย โอ้ย
ตกใจเลย
โอ้นี่นี่เจอเจอทุกคนนี่เขาเจอยังนี่ ยาดมโอ้แล้วไงแล้วไง อู้มันออกมาจากวันนี้มึงนึงนี่ อู้นี่เขาก็เจอยาดมแล้วเขาเนาะ
ตั้งมาจาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> มันยังวะนี่วะ มันน่าจะมีพิษนะทุกคนน่าจะเป็นของมีพิษ
เอาเก็บเสียงเราทุกคนเนาะ
โอ้
อ่า
ว่าบิดประตูยังก็มีเลย
บนนี้ครับ
ประตูที่สำคัญเขาไปเบิด ของง่าย
เฮ้ย สำรวจห้องนี้แล้วข้างนอก โอ้
เบื้องหน้า
โอ้ โอ้ โอ้โห นี่จะมียาจีนนะทุกคนเนาะสงสัยก็ติดโควิดแล้วเขาก็พากันนี้มันเหมือนกัน เฮ้ย อย่าขายแบบนั้นเดี๋ยวมันจะเป็นตะการร้อน จ้าอี
สารพระภูมิ ต้องปิดคือเก่าเนาะ
อัดขึ้นหน่อยนะ
ปิด
มันจังบ่มันจังบ่ติงไปติงมา
เฮ้ยโอ้ยตกใจ
เฮ้ย ตอนนี้เราก็ยังสิมาสุดเนาะทุกคนเนาะบ่ทันไป
โอ้ยตกใจเจอ
สายใส่ นั่นมันไม่ออกอะไรได้ยังไง
เจออะไร วันนี้บ่มีหยัง นี่ โอ้ นี่จะเป็นบัตรอิหยังวะนี่วะ โอ้มีหูปอันนั้นอยู่ ของแท้ทุกคนของแท้ เออ มามามาทางนี้ทุกคน เอามาสุดนี่เนาะ โอ้นี่จะเป็นตึกนี่ทุกคนโอ้โห วันหนึ่งก็เห็นเลยไอเจอแล้วไอเจอ วันหนึ่งแล้วยังยังเห็นอยู่เลย รอบนเก่าคือ
ใช่ปะนะ
บนหูตัวนั้นนะเออ
หูตอนออกว่ะ
เออ
หาอยู่เทิงไอ้อยู่บนช่วงเห็นอย่างนี้ทุกคน
เขาลองขึ้นไปว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะขึ้นไส้ โอ้เป็นหูเนาะ ป้าดอกไฟพี่ โอ้ไฟกระพริบทุกคนนี่
พูดแล้ว
หูแล้วป้า โอ้
ออกข้างในมากเลย
เขาสิออกทางไหนบ่นี่ เขาสิออกทางนี้วะ
อันนี้แหละที่ที่มันนั่งได้
ตัวนี้จะไปทางลาดกันทุกคนเนาะเวลาเวลาที่เขาอ่าขี้ลักเงินขี้ลักอิหยังเขาก็ออกทางนี้ได้ทุกคนเนาะแล้วก็ไปตกอยู่หน้าขาหักไปบ่ได้เลยนี่ ทีมงานเท่ากับโอ้
โอ้โห
ใจถึงเนาะทีมงานเนาะ ตอนแรกนี่อลังการเลยทุกคนเลย ไปเฮาสิไปเบิ่งเจียทางในนี่ก่อนไปเอกสารเขา
ยังวะแผนที่
แม่ตลาดมันก็ซองเลย
แม่นแผนตลาด
แผนที่ตลาด อู้นี่ฮูกเขา
อู้รองเท้าไพ่นี่
เฮ็ดพระนี่นี่นี่แผนการเขาเฮ็ดพระนี่
เบิดเนาะ
โอ้อยู่ไสบ่นี่วะ
สีภูมิศาสตร์
โอ้ตัวนี้เป็นของลาวเนาะทุกคนเนาะ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เอกราช ประชาธิปไตยเอกภาพวัฒนถาวร โอ้เป็นงานโครงการนี่นี่ถูกโครงการ ตัวใดบ่สำคัญเขาก็เอาถิ่มเนาะทุกคนเนาะ ไปเฮ็ดสามารถเฮ็ดยนต์ให้เด็กน้อย เอ่ออยู่ได้ แต่เฮาก็บ่ฮู้ว่าสาเหตุญ้อนหยังเนาะทุกคนเนาะที่มัน เป็นแบบนี้
มีอีหยัง มีอีหยัง
อันนี้มากับหัวหน้า
มันทุกคนเนาะครับก็บ่ฮู้ว่าสาเหตุเป็นญ้อนหยังที่มันห่างแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ ว่าเขาไปไสไปจั่งใด
หมวกตัวนี้ยังใส่ยังไหน
จะลองลองใส่บ้างฮะ
นี่ใส่อะไรเนี่ย
โอ้ โอ้คือเด้อโอ้คือคือโอ้ ในการจะไปใส่หันไปใส่หันไปใส่หัน ไปห้องสุดท้ายห้องท่านเขาได้ห้อง
มาลุ้นเบิ่งของสุดท้ายนี่แหละ
ได้ครับที่เนาะ
หุ้ย ทีนี้จะเป็น อะไรทุกคนนี่ ว้าว นี่จะเป็นกางเกงนะครับทุกคน
ของดี
น็อตน็อตน็อต ว้าว โอ้กางเกงกางเกงกางเกงเลย
เฮ้ย
เร็วเร็ว
กางเกงนะครับทุกคนกางเกงต้องใส่กัน
เฮียเฮียเขาทันใจ
โอ้ใครเป็นเพื่อนเฮาเนาะ อลังการขนาดนี้
ใช่ห่างแล้ว
ว้าวเฮ้ยรถไฟฮะ
ฮะ
รถไฟ
เอาคือมีสี่คัน
ใช่
ปกติเขาขี่มอสอง
อืม
ไอ้สี่สัตว์
วันนี้แล้วแล้วบินออกมาคนหนึ่งเนี่ย
ตัวใหญ่ปะ
เออตัวเก่าฮะ
มันเป็นห้างได้บ่นะ
เออเป็นห่างอยู่ไหนโอ้เห็ดบวกไอ้เตอร์นอนเรียบร้อยเลยฮะ
พอมันห่างเนาะมันจะมีนก เขาไว้นกมาบิน
บ่เฮ็ดบ่วงก็ได้
เออ
เขามาเนี่ยเขาเอาแยงโตงโดดเขาก็ย่อขึ้นเขาก็ไล่มันออกมาปึ๊บ
เออแล้วเขาก็ไล่มันออกมาตึ๊บเนาะเข้าไป ข้าเอาในข้าตีนมัน
ห่างแล้วห่างแล้วห่างแล้ว ผมเคยเห็นห่างแล้วจะเถื่อได้
ไปให้
โอ้ห้อยรถไฟได้ขี่เข้ามาพี่เท่ขนาดเลย
เจ้านี้เป็นเดินเตะบ้านเขาเนาะ
ข้างมาสิเนาะ
เบื้องลง
เอ้าเสาเตบานเขาไม่ใช่เหรอเสาเตบาน
หายเลยเด้อ
ตะกี้พี่บ่
บางหนึ่งว่าบางทีก่อนยังมีอยู่
ไม่นะ
เป็นเช้าหรอบ่
อันเอยังอันเดียว
เออ ยังเรือรักเดียวแต่ที่หนึ่งมันก็เป็นโค้งคักเลย
มีเบื้องนี้นะเนาะ
อยู่หันจะเป็นสนามบาสเขาอยู่หันฮะ สนามตีบาสเขา
ตอนเข็มมัดนะอะไรแบบนี้ โลกซิดมาตัดเอามา
ไปเฮาสิทำการลงนะทุกคนเนาะ
ว่าก็มาสำรวจตัวเดียว
เฮ้ยทุกคนเสียงยังทุกคน เฮ้ย เสียงร้อนแบบบ่ต้องใส่เอฟเฟกต์ทุกคนเลย โอ้นี่จะเป็นแผนที่แผนการครับทุกคน โอ้บอกเขา สูบยาทุกคน โอ้
ไม่มีดอกไฟเลย คือแบบ
ห้องได้ว่ามีแผนการครับวันนั้นวะเห็นบ่ห้อง
แต่ละห้องนี่ใช่กันนะ
คือกันเบิด
อืม บ่ตายคล้ายๆกัน
อืมภาษาจีนอ่านอ่านอ่านเบิ่งจ้ะกลางอ่ะ
อืม คล้ายๆกัน
อ่านเบิ่ง
新手新手儿，新手儿新人，新人。
<laughs> มั่วอะไรไปเลย โอ้ยตัวนี้เขาจะเอาใหม่เฮ็ดเอาทุกคนผมรู้ทุกคนสิ คุณเข้ามาแบบไม่ได้รับอนุญาตนี่ทุกคนเอามาเบิ่งแผนที่เฮา นี่นี่เป็นเส้นทางอ่าไปห้วยก้อง ทางไปลักหา
อืม
นี่ทางไปทรงเซตตัวนี้
แล้วก็ตัวนี้ อันนี้มันแม่นบ่
ภูเทวดาตัวนี้
แม่นบ่หรือว่า
เออเอออย่างนี้ภูเขาไฟอะไร
แผนที่ตัวนี้เลย
ตัวนี้บ่นี่เด้ นี่เด้เฮาขี่เข้ามานี่ทางนี้
โอ้ เอาแล้วแผนที่แผนที่ตัวนี้มันเกี่ยวจัง
คือ ฮะ บ่จักคือกันนะมัน <laughs> ขี่เข้ามานี่เฮาอยู่นี่เฮานี่นี่ นี่น้องหูบน้องนี่เห็นบ่นี่
เออ
คือเป็นกับจรวด <laughs>
แปลว่าก็เป็นแผนที่ก็ว่าสิบอกอยู่แต่บ่แม่นนะมันเป็นแผนที่ของเมืองซอง
เออ เออเป็นแผนที่เมืองฟอง ไม่มีความหมายนะทุกคนเลย
โอ้กินคนแน่
ไปเข้ามาทางนี้ทางนี้ นี่ทางนี้
มันเขาหลักไปเบิดเนาะ
ใครเป็นคนหลัก
มันเจ้าได้เป็นคนแหละ
พูดไปเรื่อย ประตูนี่ยังอีก บ่เกินปีหนึ่งนี่แม่น เรียบร้อยเบิดทุกคนเลย
มันคือแบบนี้วะ
ประตูนี่
แม่นยังเขาใส่เรียบร้อยหมดบ่เขา
มันเปลี่ยนหรือว่า
เออเขาจะเอาเอาเอาออกเอานี้ <laughs> ยังกีก
ใส่ ทีหลังเขาสิมาใส่
ยังกีก
ใส่เรียบร้อยหมด
ทีนี้เป็นเพดานเขานี่
อืม อันนี้คือ
เพดานเขา
คือสิแม่นอันนั้นนะกะโหลนะ กะโหลที่
เพดานเพดานเพดานเขาตีใส่อยู่เถอะ
ดังโอ้
ไปไปออกออก
พอตัวนี้มันยังเป็นห้องเหมือนกันนะนี่เขาเอาออกไง โอ้เสากอดบ้างฮะ
เสาเนาะ
กอดบ้างฮะ
เอาลองมา
โอ้ <laughs> โอ้หักนี่เขาเขียนใส่ว่าหัก โอ้เฮ็ดโรงแรมใหม่เอามาประกอบใหม่เฮ็ดใหม่เบิดนี่ สามารถเป็นห้องแรมหาดาวได้ทุกคนเนาะ เฮ้ย
กินหล่น
จะไปหยอกกันไหมจะได้มาเตะกันหัน <laughs> ไปเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวตอนแรกนี่เขาจะมาบุกอยู่นี่ มันจะเป็นยังไงเขาก็ต้องถาหลุดเนาะเนาะ
มาติดตามเบิ่งในอี
อืม
พี ต่อไปทุกคน มันเป็น อี พี ตอนกลางคืนเนาะสิบุกแล้วก็มันสิร้อนกดตอนกลางเว้นแน่นอนทุกคนว่ามันสิมืดแล้วก็
อืม
เฮาก็บ่มั่นใจว่ามันสิมีคนมาอายุมาอยู่หรือบ่แล้วก็ตอนที่เฮาเข้ามันอาจเฮาอาจสิตื่นคนแล้วก็มันอาจสิมีเรื่องอื่น
อืม เออไม่
อาจสิตื่นอีก
ไปลอกมาหาไล่มาหา ลอกมาหา วิธีไล่ไล่งูอันนั้นครับเนาะ
เข้าไปทำสบายอยู่นะ ตำรวจประตูมัน มื้อนั้นประตูนี่ยังยังมื้อนั้น
จัง
ดีให้เมื่อแต่เด้อ
ไปหายแวบ
เข้ามาแบบกระทันหันเนาะ
หมอจะนอนนี่จะขึ้นไปว่าเท่าราคาผลนั่งอยู่
เออแม่นเขายังว่ากันไอ้เตอเอ้ย
เฮาก็ว่า
เอาขี้ข้อกันขึ้น
แต่ว่าตอนนี้นะทุกคนเราก็อยู่ที่หลังคาบ้าน
โอ้โหขากก็ได้เตอมันขึ้นต้นนั้นให้ขากฮะ
เออ ขึ้นบ่ได้ <laughs> สูงหลายเขาก็นั่งให้แบบเท่ๆนะเถอะ
นี่เนาะแต่ก่อนเนาะคลิปนี้ก็สิจบเท่านี้เนาะถ้าลุ้นกันอีก อี พี หนึ่งอีกว่าเขาสิเจอจังแหน่ตอนแรกนี่
นี่ลองลองยืนกันเบิ่งกูถ่ายหัว